ที่มุกดาหารเขามีงานบุญเป็นประเพณีบุญข้าวจี่ค่ะ วัยรุ่นเขาก็ไปตีกันหน้ารถแห่เลยนะคะ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยล่ะค่ะ แทนที่จะได้เป็นงานบุญงานรื่นเริงสนุกสนานนี่ค่ะกลายเป็นความแตกตื่นภายในงานประเพณีบุญข้าวจี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีที่มุกดาหาร วัยรุ่นตีกันทำให้นายพงศกรอายุ ยี่สิบห้า ปีโอ้วัยเบญจเพสพอดีค่ะ ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ สองทุ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ เวลาเกิดเหตุก็คือ สองทุ่ม ตำรวจสภ.บ้านค้อพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ มาสอบปากคำรวม ยี่สิบ ปากด้วยกันค่ะ ทุกคนให้การสอดคล้องกันว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทบริเวณหน้ารถแห่ จากนั้นก็ไล่ทำร้ายกันจนมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น พยานที่เห็นเหตุการณ์ฝั่งผู้เสียชีวิตบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะบอกว่าเห็นผู้ก่อเหตุแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นพวกไหนยังไง เพราะว่าเหตุการณ์มันชุลมุนมากค่ะ
ฮู้บ่บาดนี้คู่กรณีเฮาเป็นผู้ใดเฮา
อันนี้ผมก็บ่จักเลยครับ
บ่จักคือกันเนาะ
เพราะว่า เป็นซุมทางนั้นครับมันเป็นเด็กน้อยครับผม
อืมแต่แต่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใด
ครับผม ครับผม
อืมพอสิจำหน้าคร่าวๆได้บ่ หรือบ่บ่ฮู้เลยเนาะ
บ่ได้เลยครับผมผมบ่จักเลย
มันชุลมุนเนาะ
ครับมันชุลมุน
แม่ของผู้เสียชีวิตทันทีที่ทราบข่าวใจสลายคุณผู้ชม วอนเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยสืบหาผู้ก่อเหตุทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายค่ะ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอ่ะ
ครับ
ถ้ามีรถก็จะขับไปเอง
แล้วหลังจากนี้แม่จะทำยังไงต่อครับ
ก็จะหาคน ทำมาลงโทษให้ได้
ครับ แต่ตอนนี้ก็ทราบเบื้องต้นว่ายังไม่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวผู้กระทำครับ
ใช่
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้ค่ะ เนื่องจากในงานมีวัยรุ่นหลายกลุ่ม ตำรวจจึงออกหมายเรียกกลุ่มวัยรุ่นมาสอบปากคำติดตามตัวคนร้ายนะคะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นมือยิงค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ